สวัสดีค่ะ วาวานะคะ จากช่อง TikTok วาวาคุณแม่สุดเฟี้ยวค่ะ ปัจจุบันเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วนะคะ คนโต 6 ขวบ คนเล็ก 1 ขวบครึ่งค่ะ เลี้ยงลูกมา 2 คนแล้วก็จริง แต่ก็ยังมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงลูกค่ะ อย่างข้อแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าวัยทอง2 ขวบเนี่ย เด็กจะมีลักษณะนิสัยซึ่งแบบอาจจะดื้อหรืออาจจะมีความแบบตัวสร้างตัวตนสูงอย่างเงี้ยจริงไหมคะคุณหมอ แล้วก็ข้อที่2นะคะ เกี่ยวกับการชมลูกค่ะ ว่าถ้ายิ่งชมลูกเนี่ยลูกจะยิ่งเก่งขึ้นอันนี้จริงไหมคะ ข้อที่3ค่ะ จริงไหมคะว่าถ้าลูกกินเยอะๆเนี่ยลูกจะโตไวๆ แล้วก็ข้อที่4นะคะ การปล่อยให้ลูกเล่นมือถือบ่อยๆเนี่ยจะมีผลต่อพัฒนาการทางด้านสมองของเขาจริงหรือเปล่า รบกวนคุณหมอนะคะ ช่วยไขข้อข้องใจให้วาทีนะคะ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการเลี้ยงลูกได้อย่างถูกต้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำถามของคุณแม่เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะคิดไปในแนวทางแบบนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วการเรียกวัยทอง2ขวบเนี่ยเป็นแค่ช่วงหนึ่งของพัฒนาการที่สำคัญของเด็กเลยค่ะ ซึ่งการเรียกชื่อนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะต้องเข้าใจด้วยนะคะ ว่าเด็กจะต้องเริ่มรู้จักควบคุมการเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น รู้จักพัฒนาการเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ทำให้อาจจะแสดงออกมาในนิสัยที่ดื้อหรือว่างอแงที่เราเห็นค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณหมอกีจริงๆแล้วเด็กวัยนี้นะคะจะมีการพัฒนาทักษะหลายๆอย่างนะคะโดยเฉพาะทักษะเรื่องของการสื่อสารและก็การควบคุมอารมณ์ค่ะเขาจึงต้องเรียนรู้นะคะว่าเขาจะแสดงออกอย่างไรได้บ้างทำอย่างไรจึงจะเหมาะสมค่ะ
ค่ะเรานะคะในฐานะที่เป็นพ่อแม่ก็มีหน้าที่ในการสอนในการควบคุมอารมณ์แล้วก็ตอบสนองต่อพฤติกรรมในสถานการณ์นั้นให้อย่างเหมาะสมนะคะและอีกอย่างนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยให้ความสำคัญเกี่ยวกับทักษะการสื่อสารของเด็กด้วยนะคะเพราะว่าวัยนี้การแสดงออกทางอารมณ์ถ้าเด็กสื่อสารออกมาได้ไม่ดีแสดงอารมณ์ออกมาได้ไม่ชัดเราอาจจะไม่เข้าใจเขาค่ะ
พูดง่ายๆก็คือไม่ใช่ว่าเขานิสัยไม่ดีนะคะแต่เขากำลังจะเรียนรู้ที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเหมาะสมค่ะถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เข้าใจพัฒนาการและพฤติกรรมตามวัยของเขาแล้วสามารถให้คำแนะนำได้อย่างเหมาะสมก็จะทำให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่นเลยค่ะ
แบบที่คุณหมอก้อยอธิบายไปทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าการให้โอกาสแล้วก็สอนเขาในการควบคุมอารมณ์แล้วก็พัฒนาตัวเองเนี่ย การแสดงออกของเขาก็จะดีขึ้นและอาจจะทำให้ช่วยให้ทักษะด้านอื่นๆพัฒนาได้ดีขึ้นด้วยนะคะ
จริงๆแล้วการชมสามารถส่งผลต่อพัฒนาการที่ดีของเด็กได้นะคะโดยการชมอย่างเหมาะสมและชัดเจนค่ะคุณหมอกีพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าการชมเด็กอย่างไรถึงจะได้ผลดีค่ะ
ได้เลยค่ะคุณหมอก้อย การชมที่ดีแล้วก็มีคุณค่าควรจะต้องเป็นการชมที่เน้นความพยายามและกระบวนการค่ะโดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์นะคะเพราะคำชมเหล่านี้จะทำให้เด็กมีกำลังใจและสร้างความมั่นใจในตัวเองได้ดีมากขึ้นค่ะ
ใช่เลยค่ะ ถ้าเราชมลูกแค่เพียงว่าเก่งจัง เก่งมาก โดยที่เราไม่ได้อธิบายรายละเอียด หรือว่าเหตุผลควบคู่ไปด้วย เด็กก็จะยึดติดแต่กับผลลัพธ์ค่ะ โดยมองข้ามกระบวนการนำไปสู่ความสำเร็จนั้น และบางทีเขาอาจจะกลัวเรื่องของความล้มเหลวด้วยนะคะ
เราลองยกตัวอย่างกันไหมคะคุณหมอก้อย
ดีเลยค่ะ
เช่นนะคะในสถานการณ์บางสถานการณ์ถ้าเราต้องการจะชมลูกเราก็อาจจะบอกลูกด้วยคำว่าคุณแม่รู้สึกว่าหนูเต็มที่กับการทำครั้งนี้มากเลยค่ะหรือว่าจะเป็นคุณพ่อเห็นถึงความตั้งใจของหนูมากๆเลยครับสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะทำให้เน้นถึงกระบวนการแล้วก็ความพยายามของลูกมากขึ้นค่ะ
การชมที่คุณหมอกี่เล่ามาดีมากๆเลยนะคะ นอกจากจะเห็นถึงการพัฒนาเรื่องของความอดทนแล้ว ยังเห็นถึงความสามารถในการแก้ไขปัญหาด้วยค่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือเด็กจะได้เรียนรู้ว่าไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตาม ความพยายามมีค่าเสมอค่ะ
สรุปนะคะการชมลูกในถ้อยคำคำพูดและเนื้อหาที่ถูกต้องก็จะยิ่งทำให้ลูกมีความมั่นใจแล้วก็พัฒนาทักษะความมั่นคงในตัวเองได้มากขึ้นค่ะจริงๆแล้วไม่จำเป็นเลยค่ะเพราะว่าการกินที่ดีควรจะต้องเน้นไปที่คุณภาพของอาหารมากกว่าปริมาณนะคะเพราะว่าจะช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของเด็กในแต่ละวัยได้อย่างเหมาะสมค่ะ
ใช่เลยค่ะคุณหมอกีการกินที่มากเกินไปนะคะ เด็กจะได้รับพลังงานที่มากเกินไปค่ะ ส่งผลเสียก็คือน้ำหนักจะเกิน แล้วก็มีปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆตามมาด้วยค่ะ
การได้รับคาร์โบไฮเดรตโปรตีนวิตามินแร่ธาตุรวมถึงไขมันที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัยจะช่วยพัฒนาการเจริญเติบโตทั้งทางร่างกายและทางสมองนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะการเน้นปริมาณที่มากเกินไปในบางทีอาจจะทำให้คุณภาพของอาหารทำให้เด็กเหล่านั้นเนี่ยขาดสารอาหารได้นะคะ
จริงๆจะว่าไปเรื่องกินก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่มั่นใจ สามารถปรึกษาคุณหมอและผู้เชี่ยวชาญได้นะคะ เพราะว่าเด็กแต่ละช่วงวัยก็จะมีความต้องการพลังงานและสารอาหารที่ต่างกันค่ะ ว่าการจัดอาหารให้ลูกอย่างไรควรจะเหมาะสมค่ะ
สรุปนะคะการกินของเด็กควรจะต้องกินให้มีสารอาหารให้ครบถ้วนนะคะไม่จำเป็นจะต้องเน้นปริมาณอย่างเดียวค่ะเพราะว่าสารอาหารเหล่านี้ก็จะทำให้เด็กเจริญเติบโตในแต่ละช่วงวัยได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะจริงๆแล้วการใช้หน้าจอหรือการดูจอที่มากเกินไปโดยไม่รับการควบคุมนะคะก็จะส่งผลแน่ๆค่ะต่อสมองและพัฒนาการทางทักษะต่างๆของเด็กโดยเฉพาะนะคะยิ่งเป็นช่วงที่เด็กกำลังเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ
เชื่อไหมคะคุณหมอกีถ้าเราปล่อยให้ลูกอยู่กับหน้าจอมากเกินไปในช่วงวัยนี้นะคะ เด็กจะขาดพัฒนาการด้านของการสื่อสารและการเข้าสังคมค่ะ นอกจากนั้นเด็กยังขาดโอกาสที่จะเรียนรู้ผ่านการเล่น แล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างค่ะ ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะของพัฒนาการด้านสังคมของเด็กค่ะ
แบบที่หมอก้อยบอกเลยนะคะนอกจากทักษะการพัฒนาทางสังคมและการสื่อสารแล้วทักษะด้านอื่นที่จะกระทบไปด้วยก็คือทักษะการควบคุมอารมณ์และการใช้สมาธิจดจ่อในกิจกรรมอื่นๆค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเทคโนโลยีเหล่านี้ในการดูจอนานๆสิ่งเร้าต่างๆที่มาจากเทคโนโลยีทั้งแสงและเสียง จะทำให้เด็กขาดทักษะทางด้านการจดจ่อในกิจกรรมอื่นๆค่ะ
เรื่องของแสงยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณหมอกี่คือเรื่องของแสงสีฟ้าค่ะหน้าจอมีแสงสีฟ้าที่รบกวนการนอนหลับค่ะเพราะว่าเจ้าแสงสีฟ้าเนี่ยจะรบกวนการผลิตเมลาโทนินค่ะทำให้เด็กเนี่ยได้รับการนอนพักผ่อนอย่างไม่เพียงพอแล้วก็ส่งผลต่อพัฒนาการทางด้านสมองของเด็กได้ค่ะ
แต่เราไม่ได้ห้ามใช่ไหมคะคุณหมอก้อยไม่ได้ห้ามใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เพราะว่าการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้โดยที่มีการควบคุมอย่างเช่นจำกัดเวลาหรือว่าผู้ปกครองได้ดูเนื้อหาแล้วก็ให้คำแนะนำในระหว่างการดูเนี่ยจะยิ่งช่วยพัฒนาทักษะอื่นๆแล้วก็การดูหน้าจอก็จะยิ่งเป็นประโยชน์มากขึ้นค่ะ
สรุปก็คือการดูหน้าจอมากเกินไปส่งผลเสียต่อน้องๆแน่นอนค่ะสิ่งที่คุณหมออยากฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านก็คือการดูแลอย่างเหมาะสมค่ะควบคุมทั้งเนื้อหาและก็เวลาให้เหมาะสมนอกจากนั้นควรให้เด็กมีกิจกรรมอื่นๆควบคู่ไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเล่นกลางแจ้งการทำกิจกรรมที่มีการสร้างสรรค์ทางด้านศิลปะเพื่อให้มั่นใจว่าเด็กๆได้รับการส่งเสริมพัฒนาการอย่างรอบด้านค่ะขอบคุณคุณแม่วาวามากเลยนะคะสำหรับคำถามดีๆค่ะส่วนคุณแม่ท่านอื่นๆถ้ามีคำถามสงสัยสามารถติดต่อแผนกกุมารเวชกรรมโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้นะคะ
ฝากติดตามรายการพบหมอเด็กจุฬาภรณ์ใน EP ถัดไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ